ครึ่งลิตรได้ไหม
อันนี้ใส่ไป250 cc 250 cc ซึ่ง
แล้วท่อพักเราด้วย
อ้าวไม่มีเลยไม่มี ซึ่ง น้ำเนี่ย ถ้าเข้าไปในน้ำมันเครื่องเนี่ยเพียงแค่10 cc ปุ๊บ เครื่องก็น็อก ไม่สามารถทำงานได้แต่ของเราเนี่ยสามารถทำงานได้ ถังน้ำมันให้เล็กลง แบตเตอรี่ให้เล็กลงนะฮะน้ำปัดนะฮะหม้อน้ำนี่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับตัวนี้แค่เปิดไฟเฉยๆเวลาไฟขึ้นนะ100 รอบถ้าเราเร่ง อันนี้ก็ได้ที่ความเร็ว100 นะ แล้วก็ รอบอยู่ที่2,000นะ2,000
เคย run ตัวนี้มามั่งหรือยังครับเคย run กับ J-Speed มามั่งยัง
เคยรันมาทีหนึ่ง
ออกหมดเลยฮะ
เอาไปเลย
ครับเอาน้ำออกเหมือนรดน้ำแห้งครับ
รถน้ำแห้งซึ่งโอกาสที่จะ เกิดได้เสมอบางทีแค่หินกระเด็นเข้ามาก็ นะ
แล้วถ้าหม้อน้ำหมดน้ำหมดแล้วมันจะวิ่งได้กี่กิโล200 โลเท่าเกาหลีได้ไหม
ของเขา
อาจารย์ว่า เขาบอกเขาวิ่งได้200 โล
คือมีน้ำด้วย
เอาน้ำออกจากหม้อน้ำให้หมดเลยนะครับ
ใช่เพราะน้ำ
เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่า
มันระบายความร้อนในเครื่อง
ระบายความร้อน
กรณีที่รถไม่มี
มา
เท่ากับ
น้ำเลยในหม้อน้ำนะ
อาจารย์จะไอสารตัวนี้จะลดช่วยลดความร้อน
จะเกิดความฮีทหรือความร้อนขนาดไหน เราจะพิสูจน์ในเรื่องของ
คือปกติแล้วเนี่ยนะ
สูบไม่ดับ
max 4 กันในขั้นตอนต่อไปเลยนะครับทดลอง max 4
สารตัวนี้เรามีไททาเนียมออกไซด์ ลูกอุกกาบาต
ใน กรณีที่เครื่องยนต์ไม่มี
พวก เหล็กเป็นพวก
น้ำอยู่ในเครื่องยนต์หรือหม้อน้ำเลยนะครับ
เสียดาย
ครับ
ได้
เดี๋ยวลองดูเพราะผมเคย test แค่ครึ่งชั่วโมงหลังจากที่ไม่มีน้ำแล้วแล้วก็ให้เครื่องมันติดอยู่ครึ่งชั่วโมงที่รอบประมาณ
เดี๋ยวพอเครื่องมันร้อน เขาเคยวิ่ง แต่นี่พอมันร้อนเต็มที่นะใกล้ๆ 3,000
ขณะนี้เครื่องได้น็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
ครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ไปกินน้
เราจะมาสตาร์ทรถให้ดูใหม่นะครับว่าชั่วโมงนะครับ ต่อจากนี้เราก็คงจะมา
ำนี้
ทดสอบกันอีกทีว่าเครื่องนี้จะติดได้หรือเปล่านะครับ
อย่างเงี้ยเรา
เพราะว่าตอนนี้เครื่องได้น็อกลงไปเรียบร้อยแล้วน็อกแล้วเราต้องรอให้เครื่องเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถ ที่ใช้แก๊ส
ประมาณสัก20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
ปกติแก๊สเนี่ยเกิด
เดี๋ยวเราก็จะ
ไฟออกมาเนี่ย
มาทดสอบกันนะครับ ว่าจะสตาร์ทเครื่องได้ไหม
350 องศาเซลเซียส
นะครับ ติดตามชมกันต่อเลยนะครับ
ถ้าเป็นแก๊สเนี่ย ใช้แก๊สเนี่ยบ่าวาล์วเสียประมาณ 3-5 ปี เพราะไม่มีใครทำอะไรเครื่องยนต์สตาร์ทให้ดู เราเปิดหม้อน้ำเมื่อไหร่นะ แล้วเอาน้ำใส่ไป ระหว่างที่ร้อนเนี่ยหม้อน้ำแข็ง
จะใส่ไปมากก็เอา
แล้วเสียงมันปกติ ไม่คอกแคกคอกแคกมันไม่รั่วซึมไม่เย็นไม่รั่วมันไม่รั่วแสดงว่าเครื่องปกติ ขึ้นมาแล้ว แค่ร้อน ความร้อนยังอยู่ ถ้าเครื่องมัน ไปขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักนึงมันจะขึ้นมานี้อีก ไม่ต้องเร่งไว้เพราะว่าถ้าไม่เร่งไว้เดี๋ยวมันจะดับ เนื่องจากว่ามันร้อน เดี๋ยวมันร้อนกัน